เหมามาเมื่อวาน
ได้มาเมื่อวานที่ไหนครับ
คือเขามานั่งขายอยู่ข้างทางเราก็เลยอ่าเราก็เลยซื้อยกเขาเข้ามาเลย
ข้างทาง อืมก็เลยซื้อยกชุดนี้มาเลย
ซื้อยกชุดนี้
อืม วางขายอยู่ข้างทาง เขียบี้ขอบคุณมากครับ
ครับแต่อย่างเงี้ยอ๋ออย่างนี้ขายได้ใช่ไหมผมเห็นบ่อยนะ
ยังไงใช่ค่ะได้
ผมเห็นไม่ชำรุดก็มีแต่ผมไม่ค่อยเอามาไงมันขายยากไง
ขายได้
Let's go. Yeah.
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาว และฝันใฝ่
We go. Uh huh.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
Hey, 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 hey,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
hey. That's right.
ตราบใดที่เรา